สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนตีห้าครับ อ่า ออกมาข้างนอกครับผม จะไปรับลูกสาวที่ บขสจังหวัดครับ ตีห้ามาถึงแล้ว มาถึงตัวจังหวัดแล้วกำลังจะออกมาครับ เพิ่งจะโทรมาบอกว่าถึง ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สี่สิบ นาทีครับ อย่างเร็ว ถ้ารถไม่เยอะนะ ถ้ารถเยอะก็ ชั่วโมงหนึ่งครับ แต่ว่าไปถึงบขสก็ประมาณสักสี่สิบกว่ากิโล ตอนนี้เดินมารถครับผม รับไปได้อยู่เนาะ ออกมาคนเดียวครับผมแม่บ้าน เมื่อกี้ไม่ตื่นครับ แต่ถามแล้วบอกว่าเออไม่ต้องมาแล้วขี้เกียจรอครับ เดี๋ยวลูกรอนานครับ อยู่ที่ขนส่งอาจจะไม่มีผู้โดยสารเท่าไหร่เพราะ เป็นช่วงเช้าครับ ครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ กลับมาแล้วครับ โอ้โห วิ่งมาจะออกมาเส้น อำเภอบางปะมาครับผมทำถนนอยู่ และไอ้ตรงที่กลับรถก็อยู่โค้งหักศอกตรงที่เคยกลับนั่นแหละแต่ มันมีอ่า barrier กั้น เห็นป้ายเล็กๆนิดเดียววิ่งเลยปุ๊บ อีก แปดเก้า กิโลถึงจะได้กลับรถก็เลยวิ่งมาลาดบัวหลวงซะ จึงจะมาถึงครับผม ล่อไปสักไกลเลย ลุงนก ข้างนอกสวยมากเลยภาพสั่นนิดนึงครับเดิน วิ่งมาทางลาดบัวหลวงก็ โอ้โหนู่น อ้อมโคกเลย สวยมากเลยวันนี้ทุ่งตอนเช้าครับ นกบินมาอู้เยอะเลยเป็นฝูงเป็นฝูงเลย ในกล้องอาจจะไม่เห็นครับ ครับผมตอนนี้ก็นั่งรอเวลาครับพอดีไปที่อู่ ทำสีรถแล้วครับเมื่อกี้เขาบอกว่ามาสักสิบโมงค่อยมา ก็เลยวิ่งวนกลับมานั่งเล่นอยู่ปั๊มปตทครับ เดี๋ยวเก้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวสักพักเข้าไปครับช่างเพิ่งจะตื่นก็เลยบอกขอเวลาสักชั่วโมง เข้ามา นั่งเย็นๆครับปตทตอนกลาง ข้างอเมซอนนั่งเล่นหน้าห้องน้ำครับมันร่มทีเดียวนะ ที่อื่นก็แดดหมด ไม่รู้จะ เท่าไหร่ครับวันนี้ซ่อมไอด้าก็ เมื่อวานก็เจอไป สามพันสองร้อย เนาะ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เติมน้ำมันพันหนึ่ง วันนี้ วันนี้จะโดนเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยครับต้องมาลุ้นดูกันแต่ก็ต้องทำมันเสร็จครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่า ครับผมตอนนี้ก็สิบโมงแล้วครับแล้วก็ได้เวลา นัดกับช่างแล้วกำลังเดินทางไปครับ ก็ไกลกันประมาณสัก สี่ห้า กิโลแล้วครับผมจากปั๊มปตทวันนี้เนาะ ประมาณ สี่ห้า กิโล ใกล้จะถึงแล้วครับ ถึงแล้ว บอกว่ามาของเจ๊นะ ไปครับลงไปคุยกับช่าง สภาพหลุดเชื่อมครับ เชื่อมแล้วเชื่อมไม่อยู่ เชื่อมแล้วหลุด อะไรเชื่อมให้ก็ไม่รู้ ช่างชุดแรก อันนี้หัวน็อตหลุดไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะตัด ตัดแล้วเปลี่ยนบูท แล้วก็เชื่อมใหม่ งานงอกเลยมันสนิมหมดแล้ว นะ อะไรก็ว่ากันไป ครับก็ตัดน็อตครับ ตัดน็อตแล้วจะฝังใหม่ เชื่อมฝังใหม่ครับ ดูรอยเก่าเชื่อมมา ไม่เนียนไม่กิ๊กเลย น่าจะใช้ไฟฟ้า อาร์ค อาร์กอนอาร์คเอา สนิมผุหมดครับ ยิ่งเปิดยิ่งเจอเยอะ ข้างล่าง หุ่นหมดเลย เละตุ้มเป๊ะ โคลนข้างล่าง อันนี้ชนหมา แตกไม่เปลี่ยนคานล่างก็ผุ เขินออกวันไหนก็ไม่รู้ โอ้ยสภาพ กระจกก็ได้เปลี่ยนให้ช่างเขา รวมๆราคาอยู่ว่าประมาณเท่าไหร่เนาะ สามสี่หมื่นได้มั้ง เกินราคาตัวรถเลยทักสี่หมื่น ตัวรถราคาสามหมื่นเองตอนนี้ ตกหวบ พอได้ขี่ครับส่งงาน ซื้อใหม่ก็ไม่ไหว ครับก็ตอนนี้ก็เชื่อมหัวน็อตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนบูท บูทประตูอีก ใส่แหวนครับลองมาเชื่อม ไอ้นี่คาบนี่ช่างหัวมันปล่อยมัน ช่างเขาเดินไปหาบูทหาอะไรอยู่ แล้วเราก็ ขอแค่ประตูไม่ตกก็พอนะครับพวกนี้ก็วันนี้ก็ให้เขา ประเมินราคาให้อยู่ครับ ตีราคาให้อยู่ว่า เปลี่ยนกระจกด้วยแล้วก็ทำ ไอ้นี่ด้วยครับทำเสาด้วย เมื่อกี้แกะมันไส้แกะมันออกเลย เออ ถูกแล้วต้องให้เขาทำเสาตีกล่องทำเสาให้ ไม่รู้จะเท่าไหร่ น่าจะเปลี่ยนได้แค่นี้ช่วงนี้ นิดเดียวทำเสา แล้วก็ให้แปะตัวนี้ให้นิดนึงครับ เราจะได้เปลี่ยนกระจกเลยทีเดียว เอากระจกก็แตะกันไปโอกาสดีเลยก็ดูราคาก่อนครับ ประมาณสัก สี่ห้าพันก็น่าจะเปลี่ยนฝากระโปรงเนี่ยเดี๋ยวไปหา ดูของมือสองครับ สภาพ อ่ะรอช่างเขาครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีครับพอๆกับเมื่อวานแหละ นี่ก็อาจจะสายกว่าเมื่อวานอีกสัก ครึ่งชั่วโมงอยู่ ไอ้สองสักชั่วโมงอยู่ อีกชั่วโมงหนึ่งจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้น่าจะ เพราะว่า ใส่ประตูใส่อะไรมันก็ใส่ลำบากนิดนึงครับ มันแคบแคบพื้นที่มันแคบ เสร็จแล้วครับผมก็โอเคครับ จบเนียนจิ๊กเลย ตอนแรกมันตกลงมันเยอะเลย อันนี้โอเคเลย ช่างก็คิดไม่แพงครับทำเป็นครึ่งค่อนวัน คิดแค่สี่ร้อยก็เลยบอกเออให้ค่ากาแฟเป็นร้อยหนึ่ง อยู่แล้วทำมา เสียสี่ชั่วโมง สี่ร้อย ไอเราทำแป๊บเดียวเลขเป็นพันสองพันอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วหิวข้าว รังนกหัวขวานเล็กครับ จะปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก ตัวเล็กๆนิดเดียว ตัวประมาณนกคุ้ม นี่ก็กำลังเดินกลับเข้าบ้านครับผมรถมาจอดแล้ว อันนี้ก็เสบียงเราก็ซื้อไปแล้วเรียบร้อยครับ ไม่ออกมาแล้วบ่ายจะบ่ายสองแล้วครับ เสร็จก็โอเคแล้ว ปิดประตูไม่ต้องปิดดังปิดแรงแล้วปิดเบาๆก็เข้าแล้ว สบายใจครับช่างก็คิดถูกถูก คิดสี่ร้อย ให้ไปร้อยหนึ่ง เป็นห้าร้อย โอ้ย ไปทำไอ้คนก่อนนี้ทำให้คิดพันหนึ่ง มันเชื่อมแบบหยาบๆไม่ให้ มันก็เลยตกนี่ทำแบบโอ้โหละเอียดมาก แล้วเราเข้าบ้านครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ สำหรับวันอาทิตย์ครับ แดดมันเปรี้ยงๆบ่ายสองโมงแล้วหิวข้าวอยู่ เราจะกินหรือว่าจะ เรากินข้าวเย็นเลยทีเดียวอืดท้อง ต้มมาม่าสักห่อหนึ่งก็พอ ไป เจอกันคลิปต่อไปครับผมโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ